สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะคุยเรื่อง มือของผู้หญิงอายุ สิบแปด ปีนะครับ ที่ จะมีจุดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือความคิดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับมือนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันภาพรวมก่อนนะครับ สำหรับมือนี้จุดที่สังเกตเห็นเด่นชัดนะครับ จุดแรกก็คือ นิ้วก้อยนะครับ สังเกตว่า นิ้วก้อยจะสั้นกว่าข้อแรกของนิ้วนางนะครับ คนที่นิ้วก้อยสั้นจะหมายถึงคนที่ ไม่มีไหวพริบนะครับ ถ้าจะเจรจาต่อรองหรือทำการค้าขายก็มักจะเสียเปรียบอยู่เสมอ ทำให้มักจะโดนเอาเปรียบได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับก็คือหัวแม่มือ แล้วก็นิ้วชี้นะครับที่ชิดกันสนิท หัวหัวแม่มือและนิ้วชี้ที่ชิดสนิทกันในลักษณะนี้นะครับ จะบอกได้ว่า เป็นคนที่ ไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองเท่าที่ควรนะครับ รวมถึง การที่จะเอาตัวรอดในสังคมเนี่ยมักจะต้องพึ่งพาผู้อื่นถึงจะอยู่รอดได้สบายนะครับ จุดต่อไปก็คือ เส้นสมองนะครับ เราจะดูเส้นสมองนะครับ เส้นสมองจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ลักษณะค่อนข้างตรง แล้วก็ บริเวณต้นเส้นจนถึงกลางเส้นจะมีเกาะค่อนข้างเยอะ คนที่มีเส้นสมองสั้นแล้วก็มีเกราะลักษณะนี้จะหมายถึง คนที่ไม่ชอบคิดอะไรเยอะ ไม่ชอบคิดมาก แล้วก็ การคิดการตัดสินใจมักจะนำมาซึ่งปัญหาอยู่เสมอๆ อันนี้ก็คือ จุดที่สังเกตทั้งสามจุดนะครับ ก็คือนิ้วก้อยสั้น นิ้วหัวแม่มือชิด นิ้วชี้นะครับ แล้วก็เส้นสมอง ที่ค่อนข้างสั้นนะครับ รวมถึงมีเกาะผสมอยู่ด้วย ลักษณะนี้จะแสดงให้เห็นว่าเจ้าของมือ เป็นคนที่ ไม่ค่อยได้คิดหรือว่าวางแผนอะไรมากมายนัก มักจะคิดอะไรแค่สั้นๆนะ ปัจจุบันไม่ได้คิดวางแผนล่วงหน้า รวมถึง เป็นคนที่ มีไหวพริบปฏิภาณค่อนข้างน้อยนะครับ การแก้ไขส่วนหนึ่งก็ควรจะฝึกคิด คิดให้เยอะขึ้นนะครับ ว่าถ้าเราทำอย่างนี้จะมีอะไรตามมา ทำดี ทำไม่ดี แล้วถ้าทำ ทำแบบไหนจะดีขึ้น จะง่ายขึ้น เพื่อเป็นการปรับแก้ลักษณะที่ไม่ดีของ สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวนะครับ เมื่อเรารู้แล้วก็ควรจะปรับแก้ ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลย ให้เป็นไปตามยถากรรม เดี๋ยวเราจะมาดูจุดต่อไปนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของการลงทุนในมือนี้นะครับ มีเส้นไหนที่บอกถึงว่ามีการลงทุน มีการร่วมหุ้น อ่า เดี๋ยวเราจะมาดู เส้นที่บอกถึงการลงทุน การร่วมหุ้นที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ มีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์นะครับ โดยที่เส้นวาสนานี้ จะมีเกาะด้วยนะครับ ก็คือมีเส้นมาสัมผัสเกิดเป็นเกาะขึ้นนะครับ และจุดต่อไปก็คือ เส้นอาทิตย์นะครับ เส้นอาทิตย์มีเกาะแล้วก็ตกช่องผิดหวังแล้วก็ตกช่องเสียหาย แล้วก็เส้นใจนะครับ ที่มีลักษณะเกาะขึ้น แล้วก็ตอนปลายนะครับ จะมีเส้นมาสัมผัสตกเส้นสมอง อ่า เราก็จะมาอธิบายนะครับ เส้นวาสนาหมายถึง เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์หมายถึงการช่วยเหลือโอกาส ทีนี้การช่วยเหลือหรือโอกาสนั้นนะมาพร้อมกับ เครื่องหมายเกาะที่อยู่ในเส้นวาสนาด้วย ก็จะหมายถึง การที่ใครมาคอยช่วยเหลือเราหรือได้รับโอกาสจากคนที่มาคอยช่วยเหลือ แต่ในโอกาสนั้นน่ะก็จะมีความเสียหายหรือความวุ่นวายตามมาด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับใคร หรือไปทำงานกับใครผู้ใหญ่ให้ไปทำอะไร เราก็ควรคิดก่อนว่า ทำแล้วเราจะได้อะไร เราจะเสียอะไร มีทางป้องกันแก้ไขไหม เพื่อให้สิ่งที่เกิดตามมามีความเสียหายน้อยนะครับ จุดต่อไปนะครับก็คือ เส้นใจที่ตกลงมาบริเวณเส้นสมอง เส้นใจเส้นเอ่อขออภัยครับ เส้นใจที่ตกมาเส้นสมองเนี่ย จะหมายถึงการที่ถ้าเราพึงพอใจ ชอบใครไว้ใจใคร เราก็จะทำให้เขาเต็มที่ ทุ่มเทให้เขาเต็มที่ ซึ่งคนที่มีเส้นลักษณะนี้นะครับ ก็จะโดนหลอกได้ง่ายนะครับ ถ้าหากเขาทำให้เราไว้ใจแล้ว เราจะไว้ใจเขาง่าย แล้วก็ จะทุ่มเทให้เขาได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือความรัก จุดต่อไปนะครับก็คือเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์จุดแรกก็คือมีเกาะ แล้วก็ตกช่องผิดหวังนะครับ และช่องเสียหาย ลักษณะนี้ ก็หมายถึง ความเจริญก้าวหน้า การยอมรับหรือชื่อเสียง จะไม่เป็นไปอย่างที่คิด แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายได้นะครับ โดยรวมปัจจัยทั้งสามเส้นนะครับ เมื่อมีผู้มาช่วยเหลือ เราทำให้เขาอย่างเต็มที่ โดยไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เราไว้ใจก็ทำงานให้เขาเต็มที่ โอกาสผิดพลาดมีค่อนข้างมาก แล้วก็จะมีปัญหาตามมา เพราะฉะนั้น เจ้าของมือควรจะทำอย่างไรนะครับ เจ้าของมือเมื่อเมื่อเมื่อมีโอกาสเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนมาคอยช่วยเหลือ มีคนมาขอหุ้นส่วนช่วยกันทำนู่นนี่นั่น ก็ควรจะมีการพูดคุยให้ชัดเจนนะครับ พูดคุยให้ชัดเจนว่าเราจะช่วยกันยังไงแบบไหน มีข้อตกลงกันยังไง เอาให้ชัดเจน อย่าให้มีปัญหาตามมาทีหลังได้นะครับ นั่นก็จะช่วยให้มันเบาบางได้ลงนะครับ จากปัญหาที่มีอยู่ก็จะเกิดขึ้นน้อยลง ในส่วนนี้เราก็จะจบแล้วนะครับ จุดเด่นๆที่เราจะดูกันสองเรื่องก็คือเรื่องของความคิด หนึ่ง สอง การวางแผนการลงทุน มีโอกาสเกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อไป นอกจากนี้ครับที่น่าสนใจของมือนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของการมีคู่ครองคนรัก เพราะว่าในมือนี้บ่งบอกได้ว่าเจ้าของมือนะครับ มีโอกาสเจอคู่ได้หลายครั้งหลายหลายหนนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าเรื่องคู่เนี่ยเราจะดูจากจุดไหนนะครับ จุดแรกก็คือ เราจะดูเส้นเรื่องคู่ก่อน ถ้ามีคู่จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของมือบ้าง เราก็จะดูเส้นนะครับ บริเวณเนินพุธเนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นลักษณะเส้น แตกปลายหมดเลยนะครับ ลักษณะนี้ถ้ามีคู่ครอง หรือคนรักก็มีโอกาสที่จะต้องอยู่ไกลกัน หรือมีโอกาสเลิกเลิกลา ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือเลิกแยกทางกันนะครับ อันนี้คือเรื่องราวที่บ่งบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ จุดต่อไป ก็คือเส้นที่บอกนะครับ เส้นคู่บ่งบอกเกี่ยวกับว่าคู่มีโอกาสเข้ามาในช่วงไหน เข้ามาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเส้นที่เกิดบริเวณเนินอังคารและเนินศุกร์นะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือเส้นเรื่องคู่ เอ่อ เส้นคู่ที่จะเข้ามาสัมผัสกับชีวิต จะเห็นได้ว่าในลายมือนี้ เจ้าของมือมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนค่อนข้างเยอะ และมีโอกาสที่จะมีสัมพันธ์กันค่อนข้างมากนะครับ หลายครั้งหลายโอกาส เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือ เรื่องของคู่น้องมีโอกาสที่จะเจอคู่เยอะ แล้วก็คู่อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือต้องห่างไกลกันก็มีโอกาสเยอะเช่นกัน รวมถึงที่ได้เกริ่นไว้ก่อนว่า คนที่มีเส้นใจมาตกเส้นสมองครับ จะเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วก็จะรักจะทุ่มให้หมดเลย สิ่งนี้ก็ต้องระวังก็คือน้องมีโอกาสที่จะเจอแล้วก็เลิกเลิกแล้วก็เจอใหม่ไปเรื่อยๆ ถ้าน้องเป็นคนที่รักใครแล้วทุ่มเทหมดหัวใจโดยไม่สนใจตัวเอง ก็มีโอกาสที่จะผิดหวังในความรักได้เยอะ ก็จะมีปัญหาตามมาได้มากนะครับ ดังนั้นน้องก็ควรจะ ต้องเข้าใจก่อนว่าในชีวิตมนุษย์เนี่ย เรื่องของความรักมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็มันมีการเลิกเลิกลาหย่าร้างกันได้เช่นกัน เราก็ต้องให้โอกาสตัวเองรักตัวเองให้มากนะครับ ถ้า ต้องเลิกลากันวันไหนก็คือ เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติ อย่าไปยึดติดกับมันขนาดนั้น โอเคสำหรับเรื่องของความรักน้องก็จบนะครับ ใครนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ลายมือและอยากรู้ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย ถ้ามีปัญหาสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหาคำตอบมาให้สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ